ต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะคะว่า skill การวาดรูปของอุ้มเนี่ยค่อนข้างจะแย่มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปสนใจใน skill เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานของมันดีกว่าค่ะ สมมติว่าอุ้มเข้าที่ Adobe Sketch ตัวนี้นะคะ แล้วอุ้มก็ต้องการจะวาดอะไรใหม่สักอันหนึ่งนะคะ ก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะเจอกับหน้ากระดาษว่างๆแบบนี้นะคะ อุ้มเชื่อว่าคนที่มีฝีมือทางศิลปะต้องชอบมันมากแน่ๆเลย เพราะว่าสมมติอุ้มสามารถเลือกเป็นลายเส้นอย่างนี้ได้นะคะ เป็นลายเส้นดินสอค่ะ สมมติอุ้มวาดรูปอุ้มให้ดู แหมยังจะกล้าวาดรูปนะคะ เดี๋ยวลองวาดดู ออกมาเหมือนไม่เหมือนไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็นี่หมุนวาดรูปนะคะ มีคนอยากเห็นหน้าอุ้มนะคะ ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเดาถูกนะคะ นี่วาดนี้ เห็นไหมคะว่า skill การวาดรูปที่น่าเกลียดจริงๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ สมมติอุ้มต้องการจะเติมสีให้มันนิดนึงนะคะ เติมสีให้ผมอุ้มนิดนึง เปลี่ยนสีนะคะ เอาเป็นสีหัวอุ้มสีนี้ดีกว่า ผมก็ระบายสีไปนะคะ คิดว่าอันนี้ไม่เหมาะกับการระบายสี เอาเป็นอันนี้ดีกว่านะคะ เปลี่ยนสีปุ๊บ อันนี้ สามารถระบายสีได้นะคะ นี่ ความเจ๋งของมันคือเมื่ออุ้มขีด นี่นะคะ แล้วก็ถ้าอุ้มเอียงปุ๊บ นี่ ทุกอย่างจะดูเหมือนวาดรูปเป็นเลยทันทีนะคะ ภาพจะดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งค่ะ ประหนึ่งว่าเชี่ยวชาญนะคะ สมมติอันนี้เดี๋ยวทดลองดู นี่นะคะ สมมุติว่าอันนี้วาดเป็น คอ หรอมันควรวาดอย่างนี้ไหมเนี่ย สมมตินี่อุ้มใส่เสื้อนะคะ แล้วก็ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ สมมติมีปีกนิดนึง อันนี้เป็นอีกผลงานหนึ่งค่ะ ที่อุ้มสร้างสรรค์เมื่อคืนนี้นะคะ เป็นภาพ abstract นะคะ ก็คือจะเป็นรูปของเต็นท์ แล้วก็มีพระอาทิตย์นะคะ มีต้นไม้ แล้วก็มีภาพบรรยากาศพวกอย่างนี้ค่ะ ก็ทำสร้างสรรค์ได้มาจาก Apple Pencil นะคะ เอาจริงๆคืออุ้มไม่ชอบวาดรูปเลย แล้วก็มีปัญหาการวาดรูปมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าหลายๆคนที่เอามันไปใช้ แล้วก็จะทำได้ดีกว่าอุ้มแน่นอนนะคะ กับการใช้ปากกา แล้วก็ดินสอ Apple Pencil อันนี้และที่กล่าวไปทั้งหมดนะคะ ก็เลยทำให้ Apple Pencil ขึ้นมาเป็นหนึ่งในปากกาในดวงใจของอุ้มนะคะ ใครซื้อ iPad Pro เนี่ย อย่าลืม Apple Pencil ค่ะ ตอนแรกจะไม่ซื้อนี่แอบเศร้าเลยนะคะ มันควรจะมีอยู่ด้วยกันจริงๆค่ะสำหรับอุ้มนะคะ แล้วก็คิดว่าเจ้า Apple Pencil เนี่ยไม่แน่ว่าต่อไปนะคะ ถ้าเรามี iPhone Pro นะคะ เราก็สามารถที่จะเขียนได้ด้วยเนี่ย มันจะเจ๋งสักแค่ไหนนะคะ ข้อเสียของมันเลยคือมันจะหายเอา เพราะว่าไม่รู้จะไปพกอยู่กับตรงไหนของเครื่องดีนะคะ ต้องถือไว้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเพราะความที่มันแท่งยาวนะคะ มันก็เลยจะเขียนได้ถนัด เพราะว่าลักษณะมันคล้ายกับดินสอของจริงมากนะคะ ก็สามารถที่จะไปลองเล่นกันได้ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบจริงๆค่ะ ใครที่จะเอาไปเรียน เอาไปเลคเชอร์ เอาไปจดในห้องประชุมเนี่ย แนะนำเลยนะคะ มันดีมากๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปอุ้มพามาดูหนังกันดีกว่า สนุกสนานนะคะ จะเป็นไงเดี๋ยวติดตามกันต่อค่ะ